กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะฮะพบกับผมแอดมินเม้งเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับมาพบกับแอดมินเม้งนะครับมาคุยหลังเกมกันหน่อยนะฮะโอ้โหอุ่นเครื่องนัดที่สาม ลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับแพ้ให้กับเอซีมิลานไปนะครับสี่ประตูต่อสองนะครับที่ฮ่องกงนะฮะเป็นอุ่นเครื่อง pre-season ที่เอเชียนะครับก็ต้องบอกว่ามีหลายประเด็นให้ได้พูดคุยกันหลังเกมเลยนะฮะ ก่อนที่จะไปชมอ่า บทวิเคราะห์หลังเกมนะครับของแอดมินเมงนะฮะก็ ฝากกำลังใจไปกับพี่น้องนะครับ ชาวอีสานนะครับหลังจากที่ตอนนี้มีสงคราม อ่ากำลังยิงใส่กันอย่างหนักหน่วงเลยกับเขมรนะฮะก็ต้องว่าผมเนี่ยอยู่ในพื้นที่ที่อันตรายด้วยนะครับผมอยู่ในอุบลนะครับแต่ก็ สิ่งที่น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือ ประชาชนที่อยู่แถบชายแดนนะครับผมก็ขอส่งกำลังใจให้นะครับแล้วก็ ขอให้ สงครามนี้จบโดยเร็วที่สุดนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ ทหารทุกนายนะฮะผมแอดมินเม้งนะครับเป็นกำลังใจให้ส่วนผมแอดมินนะครับ ยังช่วยอะไรไม่ได้นะครับสำหรับเรื่องของการสู้รบกับเขาแต่ว่าเดี๋ยวแอดมินจะไปบริจาคนะครับก็จะมีพวก น้ำดื่มหรือว่า ข้าวของใช้ที่สิ่งที่จำเป็นนะครับสำหรับประชาชนนะครับเดี๋ยวแอดมินไปแน่นอนนะฮะ อ่ะวันนี้เรามาคุยกันหลังเกมกันหน่อยเมื่อวานนี้นะครับอ่าก็แฟนๆคงได้เห็นแล้วว่า อ่าลิเวอร์พูลเราเล่นยังไงนะครับอุ่นเครื่อง pre-season มีหลายเรื่องที่อ่าที่จะมาพูดกันวันนี้เลยนะครับก็ต้องบอกว่าสิ่งที่ อ่าเมื่อวานนี้นะครับ เราอุ่นเครื่องกับเอซีมิลานเราก็แพ้ไปนะครับสี่ประตูต่อสองนะครับก็ต้องบอกว่า มีอะไรหลายๆอย่างนะครับที่บ่งบอกฤดูกาลหน้าได้เลยนะครับหนึ่งละเรื่องฟอร์มของฟลอเรนเวียตนะครับแล้วก็ดาวรุ่งพุ่งแรงอย่างเอ็นคูโมฮานะครับแต่เรื่องที่น่าสนใจและเรื่องน่าช็อกนั่นก็คือข่าวการย้ายทีมของลุยดิอาร์ตแล้วก็ทางฝั่งของ ดาร์วินนูเยสด้วยนะครับที่แน่ๆเนี่ยน่าจะต้องย้ายออกนะครับท่านผู้ชมเพราะดูแล้วนะครับ ไม่มีชื่อลงสนามทั้งตัวจริงและตัวสำรองเลยนะครับสำหรับดีอาร์ตแล้วก็ทางฝั่งของดาร์วินนูเยสนะครับเพราะมันเป็นการส่งสัญญาณด้วยนะครับว่าถ้าหาก จะขายเนี่ย ก็อย่าเสี่ยงที่จะส่งลงเล่นนะครับเดี๋ยวเจออาการบาดเจ็บนะครับฉะนั้นแน่นอนนะครับเป็นสัญญาณ ส่งท้ายเลยว่า น่าจะย้ายแน่นอนนะครับสำหรับดีอาร์ตและก็ดาร์วินนูเยสนะครับล่าสุดก็ดีอาร์ตน่าจะย้ายไปสู่ไบเยิร์นนะครับส่วน ทางฝั่งของนูนเยสเนี่ยน่าจะย้ายไปซาอุดิอาระเบียนะครับส่วนอีกดีลหนึ่งเราที่ต้องลุ้นกันหนักเลยนั่นก็คืออเล็กซานเดอร์อิซักนะครับ มีใจให้กับลิเวอร์พูลนะครับแหล่งข่าวทุกสำนักประโคมข่าวเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับตอนนี้เหลือแค่ลิเวอร์พูลนะครับที่จะ ทำให้ดีลนี้สำเร็จลุล่วงนะครับอิซักอยากย้ายมาล่าสุดก็เพิ่งปฏิเสธข้อเสนอนะฮะเงินจากซาอุดิอาระเบียนะครับจำนวน เจ็ดแสน ยูโรต่อสัปดาห์นะครับปฏิเสธไปแล้วบอกว่าใจอยู่ที่ลิเวอร์พูลเพียงสโมสรเดียวเท่านั้นนะครับอ่า อ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องในเกมเมื่อวานกันหน่อยนะครับก็ต้องบอกท่านผู้ชมว่า อ่าเมื่อวานนี้เนี่ยลิเวอร์พูลของเรานะครับ สิ่งที่ได้มองเห็นก็คือเรื่องของสไตล์การเล่นนะครับตอนนี้เนี่ยลิเวอร์พูลของเรานะครับสไตล์การเล่นจะเป็น อาร์เนอร์สล็อตบอลแล้วนะครับจะ ครอบครองบอลแล้วก็เน้นการครอบครองบอลแล้วก็ พับสนามบุกเมื่อวานนี้เห็นได้ชัดเจนเลยว่าลิเวอร์พูลพับสนามบุกอยู่ข้างเดียวนะครับแต่สิ่งที่ยังมีการแก้ไขก็คือเรื่องของแนวรับนะครับโดนโต้ทีไรเนี่ยเป็นโดน เสียประตูเกือบทุกทีเลยนะฮะก็ต้องบอกว่า แพ้เมื่อวานเนี่ยกองหลังไม่ดีนะฮะแล้วก็จุดหนึ่งก็คือการขาดของโกนาเต้ในครึ่งแรกแล้วก็ อาการบาดเจ็บของโจโกเมสนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยแฟนๆก็ถามมานะครับมีโอกาสดีลของกองหลังจะเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ ต้องบอกว่ามีโอกาสนะครับแต่เริ่มน้อยลงเพราะว่าล่าสุดนะครับอาร์เนอร์สล็อตได้ออกมาสัมภาษณ์ว่า มีโอกาสที่จะเป็นไรอันกราฟินแบกนะครับจะได้รับบทบาทนะครับมาช่วยกองหลังในยามจำเป็นนะครับซึ่งตอนนี้แอดมินไม่เห็นด้วยนะครับเพราะ หนึ่งละไม่อยากจะไปเพิ่มงานให้กับกราฟินแบกนะครับน้องมันก็เล่นในตำแหน่งกองกลางหนักอยู่แล้วนะครับอ่าส่วน ถ้าหากกองหลังเราบาดเจ็บเพิ่มอีกเนี่ยจับน้องมันมาเล่นนะครับเผื่อบาดเจ็บไปอีกมันจะแย่นะครับ กันไว้ดีกว่าแก้ดีกว่านะครับซื้อดีกว่านะครับทุ่มเงินให้สุดๆไปเลยในตลาดรอบนี้นะครับถึงแม้ว่าตลาดรอบหน้าจะไม่ซื้อไม่เป็นไรขอตลาดรอบนี้ อ่า ทั้งกองหน้ากองหลังไปเลยดีกว่านะครับอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะเนื่องจากว่าตำแหน่งกองหลังเนี่ยมันเป็นอะไรที่เป็นปัญหาคาราคาซังตลอดเลยนะฮะโจโกเมสเนี่ยแสดงเห็นว่าเขาเนี่ย น่าจะยืนระยะไม่ได้นะครับจนจบฤดูกาลนะครับพอล่าสุดก็มีอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อนะฮะที่เส้นเอ็นนะฮะก็ถือว่าเป็นอาการบาดเจ็บเรื้อรังนะฮะ อ่ะเรามาดู line up กันหน่อยนะครับที่ได้กล่าวไป line up ของลิเวอร์พูลเนี่ย อาร์เนอร์สล็อตก็เลยดึงกราเฟนแบร์กเนี่ยมาเล่นเซนเตอร์เลยนะครับจับคู่กับฟันไดไปเลยนะครับทดลองนะฮะทดลองทีมนะครับส่วนตำแหน่งอื่นๆนะครับก็ผู้รักษาประตูอลิซงเบเกอร์นะครับได้ลงก่อนทางด้านของจอร์จี้มามาดาชิวิลี่นะครับแนวรับก็ ทางฝั่งฟูลแบ็กขวาเนี่ยใช้ลูคัสสตีเฟนสันนะครับทางด้านซ้ายใช้แอนดรูโรเบอร์สันนะครับตรงกลางน่าสนใจนะครับมีไทเลอร์มอร์ตันนะครับแล้วก็ โซโบโซบอสไลน์นะครับเล่นในตำแหน่งใหม่ก็คือลงมาต่ำนะครับจะยืนอยู่ข้างหลังของ ซาร่าเอเลียตแล้วก็ทางฝั่งของ ฟลอเรนเวียตด้วยนะครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นบทบาทใหม่ของ ทางฝั่งของโซโบนะครับเดมินิกโซโบสไลนะครับก็ยืนลงต่ำมาหน่อยนะครับเป็นตัว คอยคุมเกมตัดเกมแล้วก็คอยส่งบอลให้เวียตนะครับเห็นได้ชัดเจนเกมเมื่อวานเนี่ยบอลไปถึงโซบอสไล ปุ๊บเนี่ยเขาจะมองหาเป็นแบบแรกเลยก็คือฟลอเรนเวียตนะครับเพื่อจะนำบอลให้ฟลอเรนเวียตเนี่ยทำเกมรุกนะครับเห็นหลายครั้งเลยนะครับเงยหน้ามาส่งให้แต่เวียตเลยนะครับสำหรับโซโบนะครับส่วนแนวรุกก็มีซาร่านะครับแล้วก็เอ็นคูโมฮานะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเอ็นคูโมฮานะครับเล่นทางฝั่งซ้ายเลยนะครับเพราะว่าก็มีโอกาสสอดแทรกเป็นตัวจริงแทนดีอาร์ตนะถ้าหากดีอาร์ตย้ายออกนะครับ ถือว่าเล่นดีมากนะครับเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาสำหรับเอ็นคูโมฮานะครับกล้าเลี้ยงกล้ากระชากลากเลื้อยนะครับกล้าตัดสินใจนะครับเล่นดีนะฮะมีอนาคตขออย่างเดียวนะฮะอย่าปล่อยยืมนะตัวนี้นะครับทำไมถึงบอกว่าอย่าปล่อยยืมนะครับให้น้องมันเนี่ยอยู่ที่นี่เพื่อได้เรียนรู้วิชานะครับแล้วก็ค่อยๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปนะครับให้อยู่ในทีมชุดใหญ่เลยไม่ต้องส่งลงไปเล่นทีมเล็กละนะครับมัน ไม่จำเป็นละเพราะว่าตอนนี้ วิชาของเขาเนี่ย มันเล่นชุดใหญ่ได้นะครับเหลืออย่างเดียวก็คือเรื่องกระดูกนะครับส่วนตรงนี้แฟนบอลไม่ต้องห่วงนะครับเด็กอายุสิบหกย่างสิบเจ็ดเนี่ยไม่ต้องใช้งานเยอะนะครับแต่ขอให้อยู่ทีมชุดใหญ่ได้ค่อยๆเรียนรู้ไปนะฮะอาจจะลงเล่นช่วงที่ลิเวอร์พูลนำสี่ ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์เงี้ยลงมาเก็บเกี่ยวอาจสักสิบนาทีห้านาทีนะครับหรือแม้แต่กระทั่งเกมที่ไม่มีความหมายเนี่ย ลงเล่นได้นะครับเพราะ เห็นมาหลายเกมแล้วเอ็นคูโมฮาเนี่ยมันเล่นได้นะครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ย เหลือแค่กระดูกเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ประสบการณ์เพิ่มอีกนะครับ แล้วก็การตัดสินใจจังหวะสุดท้ายเนี่ยเริ่มดีละนะครับ ส่วนอีกคนนึงนะครับนั่นก็คือฟลอเรนเวียตนะครับเกมนี้ เล่นครึ่งแรกเล่นร่วมกับเอ็นคูโมฮานะครับ ก็มีจางจังหวะที่ทำให้แฟนบอลนี่ตื่นเต้นนะครับบอลทะลุทะลวงดีเหลือเกิน แต่ที่สำคัญเนี่ยผมยกยกให้เลยก็คือเรื่องของการพลิกบอลนะครับพลิกบอลดีจริงๆนะฮะเดี๋ยวจะโชว์ของดีมากกว่านี้อีกนะฮะสำหรับฟลอเรนเวียตนะครับเกมเมื่อคืนนี้เล่นดีเลยนะฮะแล้วก็ มีความวูบวาบน่ากลัวนะครับแต่ สถิติที่ออกมาเนี่ยมันอาจจะตรงกันข้ามนะครับไม่มีการแอสซิสต์นะครับไม่มีการสร้างสรรค์โอกาสที่ดีแต่ฟอร์มมันดีเนี่ยนะครับการจับบอลจังหวะแรกการพลิกบอลการจ่ายขวางสนามการแทงทะลุช่องมีจังหวะหนึ่งเนี่ย แทงให้กับเอเลียตหลุดไปนะฮะแต่แรงไปนิดหนึ่งนะฮะ นั่นแหละครับคือมิติที่ผมมองว่านี่คือของจริงนะครับแต่แม้ว่าแฟนบอลคนอื่นจะมองว่าโอ้ยสื่อแพงจังจงจังซี่เดี๋ยวมึงรอดูเลยนะครับเดี๋ยวมึงรอดูเลยนะครับอ่านี่คือ line up ลิเวอร์พูลในครึ่งแรกนะอันนี้ผมพูดครึ่งแรกก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวมาพูด ค่อยๆเป็น step ไปเริ่มจาก แนวรับก่อนตอนนี้เนี่ยทางฝั่งของ อาร์เนอร์สล็อตบอกว่าแนวรับเนี่ยอาจจะไม่ซื้อนะครับแต่ดูจากเมื่อคืนเนี่ยโอ้ต้องบอกว่า ต้องซื้อนะนะครับน่าจะไม่พอนะครับ คุณต้องซื้อไว้นะครับกันไม่ดีกว่าแก้เพราะว่าคอนซ่ามันไม่อยู่แล้วนะครับ ถามว่าการเฟนแบกเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับแต่ว่ามันก็ไม่ดีเท่ากับกองหลังอาชีพนะครับการเฟนแบกเล่นได้จริงๆเมื่อคืนนี้เนี่ยต้องบอกแฟนๆเลยการเฟนแบกเนี่ยก็น่วมเหมือนกันนะเจอไอ้ลาฟาเอลเลอาเนี่ยกระแทกนะครับหรือว่าเล่นแรงในใส่หลายครั้งผมเห็น ในช่วงที่ การ replay ภาพช้าเนี่ยมีเหมือนอารมณ์ขึ้นเหมือนกันนะการเฟนแบกนะครับก็ไปใส่คืนเลอาเหมือนกันฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมกลัวไม่ใช่อะไรหรอกกลัวมันเจ็บนะฮะการเป็นแบกคือเล่นกลางเนี่ยมันสามารถพลิกบอลแล้วก็สามารถที่จะ เป็นโอกาสที่จังหวะ ได้เปรียบบอลเนี่ยมันเยอะกว่าแต่ไปเล่นเป็นกองหลังเนี่ยมันเจอหลากหลายรูปแบบนะครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคือต้องบอกว่าถ้ากรณีเกิด ทางฝั่งการเป็นแบกเจ็บมันจะเสียหายนะครับเสียหายทั้งกองกลางทั้งกองกองหลังด้วยนะครับเพราะโยกเขาไปเล่นฉะนั้นตรงนี้เนี่ย มันมีถ้วยให้ลงเล่นเยอะนะครับซื้อดีกว่านะครับกัดแคลอีกสักหน่อยซื้อเลยนะครับซื้อเลยนะฮะแพงก็ซื้อตลาดรอบหน้าไม่ซื้อเนี่ยผมไม่ว่าขอตรงนี้เนี่ยคือ จัดเต็มให้หน่อยนะครับเพราะว่าเราเพิ่งมาใช้เงินนะครับอ่าฉะนั้นตรงนี้ก็ ถ้าบอกว่ากองหลังมีปัญหาเลยนะครับผมมองดูเมื่อคืนนี้นะครับอ่าเป็นสิ่งที่ต้องแก้เร่งด่วนเลยนะครับผมบอกเลยเลยนะฮะว่ากองหลังเนี่ย ต้องซื้อนะฮะท่านผู้ชมอ่า ฉะนั้นตรงนี้นะฮะแนวรับที่เราเสียประตูแรกนะครับจะเห็นได้ชัดเจนว่ามันเป็นจังหวะโต้กลับนะครับก็เป็นจังหวะที่เราบุกนั่นแหละบุกที่ขึงขึงเข้าไว้เลยนะฮะเป็นจังหวะโต้กลับนะครับ เป็นจังหวะที่ อ่า ทางฝั่งของ เราเสียบอลนะครับโดนโต้กลับแล้วก็เป็นทางด้านเลเอานะครับจังหวะโต้กลับของ เอซีมิลานเนี่ย ไม่เยอะนะครับจ่ายบอลแค่ สองสาม ครั้งถึงหน้าประตูแล้วยิงเข้าปั้งเลยนะครับก็เห็นได้ชัดเจนนะครับว่า กองหลังของเรานะครับ ถ้าไม่ใช่กองหลังอาชีพเนี่ยตามไม่ทันนะครับเร็วจริงๆนะครับแล้วก็โดนสวนตรงนี้นะครับนำ หนึ่งศูนย์ นะครับ แต่ตอนที่นำ หนึ่งศูนย์ น่ะรูปทรงเกมเนี่ยเป็นของลิเวอร์พูลทั้งหมดเลยนะครับ มิลานเนี่ยคือ อุดทั้งสิบคนเลยนะครับคือตั้งรับลึกมากนะฮะลิเวอร์พูลเนี่ยบุกไปอยู่แดนมิลานเกือบทุกคนเลย นะฮะนี่คือสไตล์การเล่นของลิเวอร์พูลช่วงนี้นะเป็น การ บุกแบบพับสนามบุกเราจะได้เห็นกันนะครับนี่แหละที่ผมบอกว่า กองหลังมันต้องซื้อนะครับไม่งั้นเนี่ย อพอโดนโต้กลับแล้วเสียประตูแบบนี้มัน หมดกำลังใจนะครับแล้วบางทีเนี่ยพอโดนนำไปก่อนแล้ว มาบุกใหม่เนี่ยแล้วเจอรับแน่นๆอีกเนี่ยกำลังใจหายเลยนะครับฉะนั้นขอกองหลังแน่นๆปึ๊กๆเกฮีเนี่ยใช่เลยใช่เลยนะฮะต้องเป็นเกฮีนะเพราะว่าถ้าเป็นจังหวะนี้ผมว่าเกฮีทันแล้วก็น่าจะ บล็อกหรือว่าตัดฟาวไว้ก่อนเลยนะครับ จังหวะนี้พอพอในรูปภาพเนี่ยฟันไดมาก็ไม่ทันแล้วคือมันหลุดจากตำแหน่งของการโต้กลับก็คือทางฝั่งของกาเฟนแบกที่เขามาเล่นหลังไงนะฮะจังหวะนี้หลุดจากกาเฟนแบกนะครับเจออ่าพูลิสิตจ่ายตัดหลังแล้วก็เลยเอาหลุดเลยนะครับแล้วก็ยิงปั้งเดียวนะครับเรียบร้อยนะครับอ่าจังหวะนี้พูดถึงแนวรับของเรามีปัญหานะครับ กองหลังใหม่ต้องมาแล้วนะครับมีปัญหาจริงๆนะครับจังหวะโต้กลับของเอมิลานนะครับหลายครั้งด้วยนะไม่ใช่ครั้งเดียวนะครับผมเห็นหลายครั้งเลยแล้วก็เสียประตูจากลูกโต้กลับเนี่ยตลอดเลยนะครับโดยเฉพาะ ลาฟาเอลเลอาเนี่ยมัน ถ้าเจอตัวเร็วๆแบบนี้เรามีปัญหานะครับมัน ในเวลานี้ผมบอกเลยฟันไดกับโกนาเต้เนี่ย ก็เป็นตัวหลักก็จริงนะครับแต่ว่า มันตลอดทั้งฤดูกาลอะนะฮะมันมีเกมลงเล่นเยอะขอเถอะนะครับตรงนี้นะฮะ ก็ต้องบอกเลยมาร์คเกฮีต้องเข้าแล้วนะครับท่านผู้ชมนะฮะอ่าอันนี้จังหวะเสียประตูนะครับอ่าแล้วก็ เรามาดูจังหวะที่เราได้ประตูกันหน่อยนะครับที่ลิโอเอ็นคูโมฮานะครับ เป็นคนสร้างสรรค์ขึ้นมานะครับอ่ะเดี๋ยวลอง ลองมาดูหน่อยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นจังหวะที่ ตามเนื้อผ้านะครับแล้วก็ เอ็นคูโมฮาเนี่ยกล้ากระชากลักเลื้อยนะฮะจังหวะนี้นะฮะ คง เห็นกันแล้วนะเมื่อคืนนี้เนี่ยดูครับน้องมันมั่นใจแล้วดูครับแล้วดูเล่นหลอกเนี่ย อ่า โทโมรินะครับหลอกโทโมริแล้วจ่ายคืนโซโบครับโซโบยิงลูกนี้สวยงามจริงๆนะครับ โซโบเนี่ย เขาเป็นเครื่องการันตีอยู่แล้วเรื่องของการยิงไกลนะครับเนี่ยโต้กลับนะครับเห็นได้ชัดเจนเลยว่าลิโอเอ็นคูโมฮานะครับ ไม่ธรรมดานะครับแล้วก็ กล้าเลี้ยงนะครับกล้าตัดสินใจนะครับแล้วก็ ดูครับหลอกโทโมรินะครับตัวจริงเอซีมิลานนะแล้วก็โซโบยิงลูกนี้นะครับ เห็นได้ชัดเจนว่าเอ็นกูโมฮาเนี่ยอย่าปล่อยยืมตัวนะผมขอเลยนะครับให้อยู่กับพี่ๆนี่แหละไอ้ซาร่านะครับถึงแม้ว่ากระดูกอาจจะยังไม่ ไม่ถึงกับผู้ใหญ่นะครับเพราะตอนนี้น้องสิบหก สิบเจ็ดเนาะ นั่นแหละครับแต่ว่าผมอยากให้ซึมซับนะครับแต่ถ้าถามว่า ย้ายออกไปเล่นแบบยืมตัวได้ไหมนะครับ ก็สำหรับผมแล้วผมอยากให้อยู่มากกว่านะครับแล้วก็ ถ้าย้ายออกไปเล่นแบบยืมตัวก็ได้นะครับอ่าจะได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์แต่ว่าอยู่กับทีมชุดใหญ่ ก็ถือว่า อ่าจะได้โอกาส เล่นที่แบบทัวร์นาเมนต์แมตช์ใหญ่ๆเลยนะครับอย่างเช่นบอล พรีเมียร์ลีกช่วงท้ายนะครับหรือว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกช่วงท้ายนะครับอ่าที่เรานำไป สี่ศูนย์ สามศูนย์ หรือไม่เกมมันขาดแล้วเราส่งน้องมาลงเล่นได้ สิบหรือห้านาทีหรือสิบห้านาทีมันก็มีประโยชน์มากกว่าที่จะปล่อยไปยืมตัวนะครับอ่านี้ความคิดเห็นของผมนะนะฮะ อ่ะเรามาดู ในเรื่องของฟลอเรนเวียตกันหน่อยนะครับท่านผู้ชมเมื่อคืนนี้เนี่ย อ่าฟลอเรนเวียตนะครับ เดี๋ยวมีฟอร์มให้ดูกันหน่อยนะครับแฟนๆถามมาบอกฟอร์มเป็นยังไงแอดมินนะครับ ฟอร์มก็ต้องบอกว่าเป็น อ่า นักเตะที่ผมมองว่าแล้วว่าคือพลิกบอลดีนะฮะบอลสัมผัสแรกเนี่ยยอดเยี่ยมเลยนะครับ แล้วก็พื้นที่แคบๆเนี่ยไปได้ดีนะครับอ่ะดูดูดูเนี่ยพลิกบอลครับจ่ายให้ จังหวะเล่นร่วมกับซาร่าเล่นดีนะครับดูครับเล่นนิ่งจริงๆนะฮะแล้วดูครับเนี่ยเล่นกับซาร่านะครับพยายามจะจูนติดกันนะครับท่านผู้ชมจูนติดกันอยู่นะครับเนี่ยบอลจังหวะแรกมันเนียนตาเหลือเกินเหลือแค่จังหวะจะโคนเท่านั้นแหละพลิกบอลดีเหลือเกินนะฮะ เล่นร่วมกับซาร่าดีนะครับดูครับนี่ฮะ ลาซาร่าไม่ยิงครับท่านผู้ชมปกติซาร่ายิงแล้วนะครับคือเล่นดีนะฮะดูครับ ยกข้ามแล้วดูครับนี่ชิ่งหนึ่งสองเนี่ยมิติใหม่เกมลุกเลย <laughs> ขนคิงลุกหยาบหยาบเลยพี่น้องดูครับ เนี่ยมันเนียนตาบอลจังหวะแรกผมชอบมากนะครับจับบอลนิ่งฟึบแล้วดูครับ คือ เล่นสไตล์ง่ายๆแต่แฝงไปด้วยคุณภาพนะฮะ มีจังหวะที่แหวกแหวกเนี่ยผมแบบ โอ้เหนือมากเลยนะครับ คือแหวกสองแล้วก็จ่ายให้อ่าทางฝั่งของ เอเลียตนะครับมันน่าจะมีอยู่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะครับเนี่ย ประมาณนี้นะผมว่า โอ้โหอันนี้เพิ่งแค่เริ่มนะท่านผู้ชมยังขาด จังหวะจะโคนนิดหน่อยนะฮะแล้วก็ความฟิตนะครับ เนี่ยลูกนี้ก็ดูครับนิ่งเหลือเกินท่านผู้ชมดู เนี่ยเนี่ยลูกลูกนี้เนี่ยเนี่ยครับ โอ้โหดูครับสองเงินแหวกไปสองสามเลยแล้วจ่ายโคตรสวยเลยลูกนี้เอเลียตไม่ทันครับเซนบอลไม่ถึงหรือเปล่า <laughs> ดูครับจ่ายสวยจริงๆนะเป็นไม่เป็นซาร่าจับยิงปังเลยนะฮะ นี่คือฟอร์มของฟลอเรนเวียตนะครับสุดๆนะฮะ มีคนบอกว่าเอ้าไม่มีแอสซิสต์ไม่มีประตูเนี่ยซื้อแพงหรือเปล่าแต่ผมไม่ได้มองถึงจุดนั้นนะครับเพราะมันเป็น pre-season ผมมอง การประสานงานนะครับดูบอลจังหวะแรกเนียนตานะครับแล้วก็ วิสัยทัศน์นะครับการเล่นเกมบุกนะครับมันเนียนจริงๆนะฮะไม่ได้พูด อวยนะฮะแต่ว่ามันก็ ต้องดูฟอร์มกันต่อไปนะครับ อ่า นี่คือ อ่าหลังเกมที่แอดมินได้เห็นนะฮะก็มีหลายอย่างอยู่หรอกนะครับแต่มองเห็นชัดๆก็คือ อ่า ที่ได้กล่าวไว้นี่นะนั่นก็คือแนวรับนะครับต้องต้องมีการแก้ไขนะครับโจโกเมสก็เจ็บไปแล้วนะครับแล้วก็ฟอร์มของฟลอเรนเวียตนะครับที่เราได้พูดถึงกันนะฮะแล้วก็ฟอร์มของลิโอเอ็นคูโมฮานะครับ ส่วนเรื่องตลาดการซื้อขายนักเตะนะครับก็แน่นอนนะฮะเดี๋ยวดีอาร์ตน่าจะย้ายนะครับค่อนข้างแน่นะครับตอนนี้เนี่ยปล่อยแน่ๆนะครับแล้วก็ทางฝั่งของอ่า นูเนียสด้วยนะครับนี่จะเป็นขาออกส่วนเคียซ่านั้นก็น่าจะแน่นอนกำลังหาทีมใหม่อยู่นะครับแยกออกสามนะดีอาร์ตนูนเยสแล้วก็เคียซ่าส่วนปล่อยยืมตัวก็อาจจะเป็นพวกเบนด็อกหรือว่าทัลเลอร์มอร์ตันอะไรก็ว่ากันไปนะครับส่วนขาเข้าก็น่าจะเป็นอเล็กซานเดอร์อิชักค่อนข้างแน่นะครับตอนนี้ ลิเวอร์พูล เป็นข่าวอย่างหนักเลยแล้วตัวของนักเตะย้ายอยากย้ายมาสู่ลิเวอร์พูลทีมเดียวเท่านั้นนะครับเดี๋ยวรอติดตามคือดีลนี้ต้องบอกแฟนๆก่อนว่าทำไมมันถึงนานนะครับเป็นดีล ระดับอภิมหาดีลแล้วก็เงินลิเวอร์พูลเนี่ยคือรอขาย ดีอาร์ตนูนเยสก่อนแล้วก็เอาเงินเนี้ยมาซื้อนะครับ แล้วก็จะเพิ่มในส่วนต่างเข้าไปนะครับเราจะได้ไม่เจ็บตัวหนักนะครับฉะนั้นตรงนี้นะครับ รอรับได้เลย เดือนนี้เนี่ยตลาดเปิดจนถึงเดือนนี้เลยครับเวลาเยอะอยู่นะครับท่านผู้ชมส่วน แนวรับต้องมาลุ้นกันแต่ล่าสุดนั้นทางฝั่งของอาร์เนอร์สล็อตบอกว่าอา อาจจะ ขยับลาเวนแบกนะครับไปเล่นเซนเตอร์แบ็กยามจำเป็นนะครับก็ เกฮีต้องเข้าแล้วแหละอยากให้ซื้อเลยนะฮะนี่คือหลังเกมนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นสัญญาณบ่งบอกนะครับว่า ฤดูกาล พรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังจะเปิดแล้วนะครับมี การทัวร์ pre-season แล้วก็มี ไฮไลท์มาให้ชมกันหลายๆเกมนะครับเราเราอาจจะได้เจอแอดมินกันบ่อยๆนะครับ ก็ต้องบอกว่า ตื่นเต้นจริงกับฤดูกาลนี้นะครับแอดมินก็ ขอเป็นคนนำเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลของเราเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะจากกันนี้นะฮะก็ขอบคุณแฟนๆที่ติดตามนะครับแล้วก็ขอส่งกำลังใจให้กับทหารไทยของเรานะครับแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับประชาชนชาวไทยทุกท่านที่กำลังประสบกับ สงครามอยู่ทางด้านในอีสานนะครับที่เขตชายแดนนะครับส่วนตัวแอดมินก็มีผลกระทบเล็กน้อยนะครับอยู่ในเมืองอุบลแต่แม่งล่าสุดบอกอมี จรวดที่ยิงไกลได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรใช่ไหม ได้ยินมาบอกโอ้ก็เสียวเหมือนกันนะครับแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ผมเชื่อว่าไทยของเรา น่าจะเอาอยู่นะครับแล้วก็ด้วยศักยภาพที่ดีกว่าแน่นอนนะครับ ส่วนบักเขมรจะเป็นมึงคักเนาะโอ้โหแบบ คือต้องบอกว่า ยิงยิงก่อนด้วยนะฮะแล้วก็คือไปยิงพลเรือนน่ะแล้วก็ไปยิงโรงบงโรงพยาบาลแล้วก็ยิงโอ้โหยิงคนบริสุทธิ์เสียชีวิตอย่างเงี้ยนะครับผมไม่ค่อยชอบเลยนะฮะเอาเป็นว่าเรื่องสงครามเนี่ยก็เอาไว้เบื้องหลังแล้วกันผมเป็นกำลังใจให้ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องสงครามเท่าไหร่นะครับ ก็รู้แค่เรื่องบอลนี่แหละเล็กๆน้อยๆนะครับเอาเป็นว่าขอแฟนๆนะครับมือน้อยๆของท่านกด subscribe แล้วก็เชียร์ไปด้วยกันกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับอันนี้เป็นการ พูดสดเลยนะครับไม่มีตัดต่อนะครับพูดมาจากใจพูดมาจากความคิดที่เห็นหลังเกมนี้นะครับแล้วแฟนๆล่ะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรเชิญร่วมสนุกกันคอมเมนต์ใต้คลิปอย่างสุภาพได้เลยนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปข่าวลิเวอร์พูลช่วงเย็นสวัสดีครับ